ฉันน่าจะเป็นให้ได้เลย <laughs> เฮ้ยมีคนมา มีคนมา มีคนมา มีคนมาครับ มีคนมา <laughs> อย่างแรงเลย <laughs> ทีเดียวตุยคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี ไก่ตันผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Nemo Shop ครับทุกคนมีทั้งไก่ตันผลตื่นหกหมัดไก่ตันผลตื่นดาบคู่โอเด้งในราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาทและหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับทุกคนหากคุณผู้ชมต้องการความท้าทายเพิ่มมากขึ้นเรามีบริการสุ่มกล่องไก่ตันหกหมัดและสุ่มกล่องไก่ตันดาบคู่โอเด้งในราคาห้าบาทและสิบบาทนะครับทุกคนคุณผู้ชมสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ผม Wine หนึ่งหนึ่งสามนะครับนะคุณผู้ชมครับผมมีเรื่องจะแจ้งให้คุณผู้ชมทราบนะครับทุกคนคุณผู้ชมเห็นเสื้อที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ไหมครับเหลือเวลาอีกแค่แปดวันสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนหลังจากนี้จะกลายเป็นของแรแล้วนะครับถ้าใครสนใจเสื้อของราชาผลปีศาจก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูบอสอาคาอินุ V สอง ครับทุกคนเป็น newboss ตัวใหม่นะครับมันเลเวล สองพันสี่ร้อย มันโหดและมันเกรียนมากๆเลยนะครับทุกคนหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อใช่ปะล่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมอาคาอินุ V สอง นะครับ <laughs> ไม่ใช่ใครคนอื่นไกลนะครับผมเองแหละครับ <laughs> อาคาอินุ V สอง นะเดี๋ยวเราใช้ผลแมกมาก่อนจะได้แบบเนียนๆเนียนๆนะแมกมาอยู่ไหน มา <laughs> อาคาอินุ V สอง มาแล้ว นี่โอเค เดี๋ยวอันดับแรกผมขอตัวไปสุ่มผลปีศาจก่อนแล้วกันมีคนเลเวลสิบด้วยครับอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> อาคาอินุมาแล้วหวัดดีแม่สาวน้อย <laughs> เขายังไม่มีของครับเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจให้เขาแล้วกันคุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมสงสัยว่าไอตัวหัวขาวๆเนี่ยมันมาได้ไงนะครับแล้วไอตัวแปะหนวดไปไหนคือไอแปะหนวดไปพักผ่อนแล้วครับมันหมดหน้าที่มันชราแล้วนะไอตัวเนี้ยเป็นลูกชายของไอแปะนะครับทุกคนเนี่ยดูจากสีก็น่าจะรู้นะครับ ขอผลหน่อยเจ๊ดขอผลหน่อยมา เอสปิน <laughs> ขอผลหน่อยครับเอาวะสปินตึงๆอ่ะ กิน สวยอ่ะเจ็ด <laughs> สปินตึงๆเยี่ยมมากแหมฟาร์มลิงเป็นไงเออ เราคืออาคาอินุ นายไม่สนใจเราหน่อยเหรอ เราพลเรือเอกนะเขาไม่สนใจเราเลยทุกคนขี่เรือเราอีกนะเอาไปไหน อ่ะเขาจะพาเราไปไหน ไป เดิน เดี๋ยวรอด้วย เอารอด้วยอย่าเพิ่งไปแม่สาวน้อยจะพาคนเรืออีกไปไหนเนี่ย จะไปไหน บอกฉันหน่อยแม่สาวน้อย <laughs> จะพาไปไหนเนี่ยมารินฟอร์ดอ๋อเขาจะไปมารินฟอร์ดโอเคไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้อีกทาง <laughs> อีกกลาง <laughs> พิมพ์ตกนะทางไม่ใช่ทางนี้ผิดทางแล้วฝั่งนู้น เอ้าขวาขวาอันนี้ไม่ใช่มารินไอ้นี่ไม่ใช่อันนี้มันเมืองแห่งน้ำ ทำไมทำไมทำไมเอา โอ้จะมาเกรียนคนกูต้องมาช่วยเด็กเลยเนี่ยเอา ดี เอา <laughs> เอา เป็นไร <laughs> โดนมันตีตายแค่ดาบเดียวสิ้นชีพ อยากช่วยมากกีตาร์ได้ปะ อ่ะกีตาร์ อ่ะ เอา เออ ได้ยังเอาดิ ดี จะตายแล้วนะ เอาดิ เออ เอา <laughs> ตุยเย <laughs> เอา ไปไหนแล้วเร็วๆจะตายแล้วมาเร็ว <laughs> โอ้ยโดนมันตีตายสองรอบไปเลยโอ้ยโอเคไปเรากลับประจำฐานเราดีกว่า ใครวะ สวัสดีคนไทยปะจะไปด้วยเหรออ่าสงสัยอยากไปด้วยมาเดี๋ยวพากลับฐานน่าจะคนไทยนะ เอ้า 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 ตาย <laughs> ลงเรือทำไม ตายเลย สวัสดี วี หนึ่ง ทำไมนายไม่พูดไม่จานายจะตีเราอย่างเดียวเลยเนี่ย ทำไมนายไม่คุยกับเราก่อน วี หนึ่ง ให้คุยด้วยหน่อย อือ ไม่พูดไม่จาจะต่อยอย่างเดียวเลยเอาเหรอเจอ วี สอง หน่อยวะนี่ อยากเจอ วี สอง ใช่ปะฮะ ไม่พูดไม่จาไม่พูดไม่จาไม่พูดไม่จาไม่คุยกันก่อนโอเคตุยไปซะ <laughs> เดี๋ยว วี สอง จะดูแลเกาะนี้แทนนายเอง <laughs> ใครมามึงโดนแน่ <laughs> โคตรชั่วหน้าตา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตูม <laughs> ไอ้เหี้ย วี สอง แม่งอย่างแรงเออ <laughs> <laughs> เขาคิดว่าเราเป็นบอสนะเนี่ย <laughs> โดนชุดเดียวตาย เอาเอา เอา เอา เอาปิง <laughs> ไปเลย <laughs> เป็นไงอยากโดน skill V สองเหรอ เหมือนมีเสียงคนมาอีกหรือเปล่า สู้กับอาคาอินุเหรอ มา มาดิ ตายซะไอเอส เรียบร้อยทีเดียวตุย <laughs> ในอนิเมะแกสู้ข้าไม่ได้หรอก ในเกมแกก็คิดจะสู้ข้าอีกเหรอไอเอสเจ้าอีกเหรอ
Huh?
ข้าเป็นถึงพลเรือเอกนะ โอ้โห เอสเอสมันเจ้าทุกคน เอสมันเจ้ากับเราอ่ะ เอา เอาไปกิน ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตาย อย่าดิ้น อย่าดิ้น อยู่นิ่งๆ ตูม <laughs> ถ้าไม่ตายอย่าดิ้นนะ แกไม่มีทางชนะข้าหรอก เพราะว่าในอนิเมะแกก็แพ้ข้าอยู่ดี ในเกมแกก็แพ้นะ <laughs> ไม่เข็ดไม่หลาบจริงๆไอเอสตัวนี้ เอาอีกเหรอ <laughs> เอาอีกเหรอ เอสให้ตีก่อนได้เอา เอาให้ตีก่อนได้เหรอ เออเต็มที่เอา ต่อให้ก่อนนะ เอส โอ้โห เอสมันเอาอ่ะ เอสมันคิดก็เอากับอาคาอินุทุกคน ตุ๊บ <laughs> หมัดเดียวนะครับ ในอนิเมะก็หมัดเดียวนะ <laughs> ในเกมก็หมัดเดียวนะไปแล้วข้าไม่อยากเล่นกับเจ้าแล้ว เอสบอกมันอยากเป็นลูกน้องแล้วนะครับ ขอติดตามเป็นลูกกระจอกหน่อย <laughs> อยากไปด้วย อยากเป็นลูกกระจอก พวกแกบังอาจบุกรุกเกาะข้าเหรอ
Huh?
<laughs> ไอ้พวกโจรสลัด ตายกันเถอะ บุ้ม <laughs> พวกแกมาทำอะไรที่นี่ ที่นี่คือเกาะของข้านะ เปิดฮาคิ เปิดฮาคิจะเอา จะเอา จะเอาว่างั้น พี วี พี แล้ว มา เขาคิดจะเอากับอาคาอินุทุกคน เปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลย เอาอาคาอินุเหรอ ตูม โอเค <laughs> อาคาอินุเปิดก่อนเลยนะทุกคนครับสำหรับวันนี้อาคาอินุ V สอง ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ